สบายดีตอนเสาร์ทีเมื่อเซนญบุรีเนาะบอรีกามาเที่ยวเมื่อเซนญบุรีเป็นคังแหละพี่น้องสิลลอกผ้าออกไปหล่อเบิงตลาดอยู่ที่เซญบุรีเนาะตลาดเศร้าว่าซานไดมาอะไรก็เลยอยากไปเที่ยวไปหลินเบิงวิธีชีวิตวัฒนธรรมเขาแหละเขากินอยู่จังไดเนาะเขากินยังเป็นอาหารถืนบ้านไปส่วนนี้ก็นาหลอกหลอกไม่นึงเด้อเบิง์กเมนาหลอกไปทีกะขาดเลยที่นอง สบายดีสยามบุรีพี่น้องบ้าหอตลาดแหละมือได้เจ้าทินนอกินข้ากันตลาดอย่างนี้ตลาดสินุคุณตลาดซีมุงคุนนออยู่เมืองสยามบุรีแขวง,งสยามบุรีเลยเดี๋ยวเาไปหลอเบิงบรรยากาศตลาดสาวๆน้ำกันเนาะมีอยูเ่เบื่อมีเป็นแบบคลายศูนย์กันขานอเป็นในตลาดแต่ว่าจะมาหลออยูนนอกเบิงกว่าของกินเบิงอาหารก็เจอหน้าอันสาวเขาพัฒนาทำการกินเขาแนวใดเนาะ บรรยากาศตอนสอเสาเจ็ดม้งเสาพี่น้องที่สาย,ยามบุรีลองมาเบิร์บรรยากาศน้ำกันเป็นแนวใไดวัฒนธรรมเขาวิธีชีวิตการกินการอยู่อาหารผืนบ้านเขาเนาะเขาว่า,าสซาย,ยาบุรีนี่เป็นเมืองนางพี่น้องมีนางลายจะสิไปเบิร์นเนาะโอ้โหนางนางหัวหว,วบ เออสมสมปลาเออนี่ก็มีสมปลาเนาะเออมีหนามด้วยเนาเนะยี่นี่มีหนามมีแม่หนามด้วยสมปลาพี่น้องมีของหวานนั่นเป็นบรรยากาศก็กจะขา,ขายของเนาะปนกันขายถึงพักสดขายถึงอาหารสดปนกันเลยเบื้องนี้จะเป็นพักสดเนาะเบื้องนี้เป็นอาหารสด นี่แจวบองน้ำเนาะโอ้ยนี่เป็นเบืบของกินเนาะนี่เดี๋พี่น้องนังก็จะขายน,างน,งนังเห็นปะนังเศษอู้หูผิดเกล็ดโลหะผ่านพี่น้องพริกเขียวพริกหวานบ่กช่างเหนือนี่ก็จะมีเป็นเสศษขปียักษ์เศษเฟอโอ เส้นเฟอร์นี่มันเส้นเฟอร์อย่างเฟอร์เสียงขวางบอสโอ้เฟอร์เสียงขวางเพียรอยู่ใส่หยาเนาะโลดเท่าไรอันนี้17พระเนาะเซนขับเปียกขึ้นอยู่นี่บอสโอ้โดยโดยขอบใจเด้อเป็นเกษตรเซนกันเนาะพี่น้องเนาะเซนขับเปียโอ้กุ้งกุ้งแม่น้ำได้นี่พี่น้องตัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็กงมานามด้นี่ันึ่งเจ้าขึ้นมาสงปลาเข็งปลาหนียวโอ้อันนี้อันนี้ต้องอันเราเคยมาเซอร์นึงเนี่ยต่อเดิ๋ยวเนี่ยแปลกๆเนาะ่เคยเห็นไปย่างหลอเบิ่งต่อ พักบาทเนงามอีกเลยมีแต่งงามพักพักมีพัข้าวถอกวพี่น้อเนงเบ่งกานพี่น้องบรรยากาศตลาดสยามบุรีผ้ามาหล่อเบ่งเนาะวาขาเจสาสไล กินยังแนวใดพักกาดพักยังกับเป็นแบบบวกพักยังกับขา,ขายกันกินกับหยุดไต่เขาเลยหมดเต่างร้ายเนาะบรรยากาศยังเศร้าร้ายคือยังคือค,อ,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 คอนเทนต์ไม่ออกเ <c oughs> บิรงนกันไปก่อนว่าเขาจะขายยังม <c oughs> <อ>ักเล่นมักเล่นน้อยๆ้น้อย เป็นเบื้องหนอกอาคารเนอเนคนขายพักพี่หนออยู่ดันหนอกของอาคารอาคารตลาดยินเป็นอาคารตลาดนคนจะขายไอ้ก๊กเสือผาโทรศัพท์ยังอยู่ใหนฮัลแหลอ,อันนี้ทอนเอียงอันนี้ยาบ่ มีสัตว์ป่าเนาะสีอะไรงอะนะที่ตรงหุ่นชิ้นหุ่ตาแห้เงเออก็มีสัตว์ป่าอย่างเน่้ยได้นะพี่น้องเนาะวายู่นี่ธรรมศาสตร์ไล่อันนี้เันป่าปลาเรื่องป่ปลาเรื่องหางแดงเออโลดทลเท่าไรอันนี้ ไข่ป้าพี่น้องไข่ป้าน่าเสื่อไปอู้จะคนไปทันหลายเราเผื่อว่าสวงวันศินนะคนเสื่อมไล่ในตลาดเทยนี่ขนมาหลายเหมือนวันศินเนาะ คือเขินก็น้หลายแต่วันนี้มันบ่แม่นวันศีลเอ้อบมากผิก,กอันนี้นะขึ้นไปอุดมใส่ก็เห็นบมากผิกขี้หนูนี่อยู่นี่ก็เห็นเนาะบมากผิกขี้หนูนี่หลายเดี๋ยวไล่มาเข้นไปอุดมใส่เมือนกัก็พากัษสะอ่อนบมากผิกขี้หนูนี่แหละก็ะสือเนาะนี่เป็นเครื่องหมากพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิง่งอยู่เบิร์กเครื่องนี้จะเป็นปา่าอาหารสดโอ้ ปลาพี่น้องอยู่นี่มีไม่หนามยังก็เออกินหนามต้องข้อาเพราะเด็กหนามยังน้ำหูน้ำหูเนาะกับปลาปลาอยู่หันเลยเนาะแมนบาปลาน้ำหูเดี๋ยวโนี้มาชิกลนเลยเนาะปลาเป็นพี่น้องปลาน้ำหูมีคบปลาเครื่องปลาผ่อนปลาเพียอยากได้แต่ไข่กับบีเนาะ แบบจะใครเป็นไม่หายคล้ายดีได้แบบคือกันนอะแบบสื่อแล้วก็ขั่วเลยนะแบบนั้นที่สมมติว่าเราสื่อแล้วก็สงใหงเป็นขั่วให้เลย้ลยอยู่เดยว่าเพิ่นมีน้ำพุนอกป่ากับป่าทรรมาสาะเหนแลพี่น้อง ว่าเป็นแม่น้ำใหญ่มันบอกเป็นแม่น้ำน้อยคือน้ำเสีน้ำยางคือน้ำเสีกับแดดปลาน้อยแล้วดนวยังสิพอปลาใหญ่ทีนึงเนาะแต่ตอเป็นแม่น้ำใหญ่ปลาปลาใหญ่ก็ร้ายเนาะมักบีเข้าใจไหมเอาเป็นยังกินไปสุกบ่มีน้ำผึ่งน้ำพี่น้าะพักหุ้มบ่เป็นกองมีมันโอ้ ก็นูนน้ตัวนู้หน้า,ามาันบ่ก็จะเออนมูก็จะอไไ้ขั้วให้เรียบร้อยแหละมี่อยกีีนำพี่อเปล่อ,อ้สีนก็จะงามเนาะขาหมูเป็นขาหม,มูสีงามอีลี มูสไลม์มูมูบาห์เนาะเป็นมูบานเพ์คนว่ายอยู่อยู่ทางนี่นะมูบาน์นะถือก็มูพันต์มาซ์อะมูพันต์แพงกว่ามูบานเด้เพราะว่าเขาเลี้ยงหลายตัวน,นี้เป็นเบื้องหลังตลาดเนาะแต่ที่ีคนจีนอยู่อีเห็นมาคิดหอดบักปองปอนคอเด้โอ้อยเบื้องหลังตลาดนี่ก็จะเป็นสาวจีนเนาะคนจะเขาจะ,จะ,ะอาศัยอยู่เป็นหลันเลยพี่น้อง นี่รถไต่จีนนะไม่ด้หนีิกาจะไปยู่เป็นเรื่อนเป็นสานอยู่นี่เลยเนาะเพราะว่าอยู่ทั้งเงาหนี่คน,นจีนก็อยู่หลายอยู่เด้เข้าไปทั้งในเบื้องตึกอข้าจะกระขายเสือผาเนาะขายคือก,กันกับอยู่บ้านเท่านัา้นแหละเสือผาแต่ว่าอยูนี้เขาชิมี่นี่เป็นกระเป๋าสาวมุกสาวดอยข้าจัก เกือบพี่น้องเกือบหมาดาวคายดีที่สุดโอ้หันคายเครื่องยอยอยู่ในใหญ่เนาะกับมาโซนนี้เนาะจะเป็นโซนที่เขาจะขายประเภทอาหารสดสีนเนาะป้าแล้วกับมักไม้บางยายนโซนนั้นเขาจะขายผักจะมีซองเบือออ่อเขาอยากออมตึกนีหม,มากก็จะเห็นเนาะ เบื้องนี้งามเราหมอกไหมงามมาขุดงามได้นี่เดี๋ยวหันย่างไปเบื้องตลาดสดเขาจะเนาะเขาจะขายสีเบมือนีเบื้องสีอะไรกันเพื่อเสีเหมือนเพื่อาเครื่องหอมนาครักครัวคักเชียงแล้วก็จะมีของแบบสมุนไพรยางไปเบื้อง แล้วก็จะมีนางมียังเห็นมีไข่แผ่นยังนำนอกแบบคืออยุโรปบางเลยอยู่เบื้องในเขจะขายของฝากที่น้องเนี่ยมีขายประเภทไข่แผ่นแบบอยู่มือรวังนาะแล้วก็มีนางแหงนำปลาแหงที่น้อง โอ้งามเด็ดป่ะเห็นงามๆเนาะเด้นีเส้นกระเปียกเส้นเฟอร์กับนีเส้นขับฝุ่นกับนีเป็นโซนเขาจะขายเครื่องขายขนมอันนี้ยูเล่าเขาจะขายขนมแนวนี้เขาเอาไปขายยืดหยน,นเป็นพวงเป็นผ่วงขายน้อยเด้สไลด์เป็นเขาขายแบบเข้าไปหอยอยืดหยุ่นขายแบบเขาจะไปออกสวนออกไข่เนแบบี่ยค่ะนะเขาจะมักซื้อได้ ออกมาส่นนี้จะเป็นส่นอาหารสดนะพี่น้องนอน,นเป็นสีนสีหมูสามสัดงามเนาะสีงูกระพิงสีเป็นงามสีหมูอยู่นี่หลอดเท่าไรค่ะกินนเ็ิบโอ้ผันหลอกเด้นอันสุลโอ้เดี๋ยวเป็นหมูผันเนาะเดี๋ยวขอบใจหลาย แลค่ละสีมูกับซำๆกันกับแายเาราละคาเดียวเนาะว่าสีมูงามเวออกมาเบบนี้จะเป็นหนาถ่างเลยเนาะกันนี้คือส่วนตลาดสดเขาเจาะเขาเจาะขายสีมูขายปลาค่ะยำยๆสาวมันจเบือนี้ดูยังเลัลจะขายเป็นสีมูสีงูอัวเนาะ ราค่าราคาเดียวกันกระบาดเท่าซ้าำๆกันเจ็ดสิบห้าแปดสิบเท่ากันหันและพี่น้องเชื่อว่านก,นการควบคุมราคาหอยราคาเดียวเนาะควบคุมมาตรฐานให้อยราคาเดียวนี่คือเบื่องขางตลาดของเมืองสยาบุรีกับบรรยากาศแข,ขยๆกับตัวเมืองสาลวาดอล์พี่น้องนี่เดียวจะเป็นสีเงยกแบบนี้เอาเบื้องมุมนี้ไฟว่ายุ่สยาถา่ายสาลวาดอด์ใเบื้องคลิปนี้เนาะ คือว่าคือบอซีแยกตลาดของบ้านของเมืองสาลวบัตน,นะเจ้าของนี่ว่าคือได้ผี่นอ้นองเนาะมันขายกันเลยอันนี้มันเขาพี่น้องเขาเจา้าเขาใ้เล่าซูเขาฮอมมาลีเนาะเขาหอมซังทองโอมีลายผ่านเขาได้นน่ส่วนลายหลอดอันนี้เห็นก็จะคล้ายลายลายเนาะเป็นหลดใสเกี่ยวกับการปลูกมันพีีน้นองแต่แตึืนมาทางเนื้อเติมเขามาทาังสญยบุรี่นี่เห็นก็จะ เริ่มมีการปลูกมันเน็บมันตามแล้วยผู้เนาะเขาว่ารถนี้มันสามารถขึ้นผู้ข้นดอยได้มันเหมาะสมกับการเกษตรอยู่เขตนี้เปิ่นกระเลนขายหลายสองกระแปก๊แกแจกระทามันอยู่เปิ่นกระโอ้เขาไปใส่ในสวนมันเผืนวัสดันเบื้องข้างนี่ก็จะเป็นเขาจะขายของนะเนาะเครื่องจีนเป่อง,งใสโอ้ยบรรยากาศคลายขายขายเลยแหละอยู่สาราวัดนะ เบื้องนี้เป็นตลาดนเนาะแล้วก็บเบื้องเป็นทางทางกเกษตรเระราดับเดียวกันบนเด็กกวางแหงะนะเออแต่คือบัเห็นอันหนาหลายเนาะคือบัเห็นนังลายปนไดยแต่ว่าขีม,มาระวังทางเห็นก็ขายลายลาย,ลายอ๋อมาเบื้องนี้ก็จะเป็นเขาจะคลายพักเนาะก็สิเป็นทางเขาทางเขาที่เขาเขาหม่ามาังย่านี่ก็อ๋อเบื้องกับ ตลาดกับสะอ่อนพักมีซีซองเขาเนาะไล่แถลไล่มาคือพอเห็นเนี่ยแปลกๆเชื่อกยางบอท่านเห็นเนี่ยแปลกว่าเอื้อยู่บ้านเท่าคือพอเห็นเถอนนะแต่มันก็มีคือกันบนเรื่อยเนาะไอ้เป็นขายผิงสี่หรอผิงสีผิงปลาอาหารยำเส้นเนาะปิปลาผิงสีทางเขาเป็นทางนี้ครับขี่รถมาตามทางใหญ่เนาะ แล้วกขี่โขงมานนี้เป็นทางเขาเพื่อนแค่เขาปิีงโอ้สีเขาปิ่งหอมแถบห้องบาเนาะข้าประเดชเออข้าวประเดกนี่เนเาะก็มีเหล่านำอยู่นี่ สยามก็มีเหล่าคือกันเหล่าเขาสยาทางบาางา้านเอาเหล่าเขาเมืองโขงเนาะอ่ะซิมซิมแม่เจ้าทิมเจ้าทินซิมเจะทิมซิมกับเจ้าทิมแสบหมดแล้วเนาะเ <laughs> มนบอสนี่ทรงย่างเพิ่ันขึ้นบอนแต่นนี้มันถ่ายยังกินปลาแดกบ่หรือถ่าไข่ซื้อถ่าปลาแดกเนาะ ใหม่ๆจากเต้าพี่น้องว้าถ้าประแดกแปลว่าท่าของเพชรน้ำเป็นเพชรเข้มๆนี่ไใครผอมแจ๊บเว้ยต้นท่าประแดกนี่แซ่บเด้อเป็นวันเพชรเข้มๆ เหลืองเหลานะเข้าว่าเขาจะกระใส้กับพกทอมังคุเนเหล้าขาวค่ะตัวเครื่อเหลาอืมบ้ารเป็นกระมีอะไรอี่ไม่ไร่บ้ราจมีใข่แทนนเออเอยู่ไข่แ่นฝากมีไข่แ่นลักษณะเนี่ยโอ้เป็นของฝากเนาะเออเออเอสัมพว่าเทากับเาอี่หลวงบากเลยเว้ยมีไข่แ่นะนังด้วกันเนาะ โเขาละรสชาสตร์วะเจ้าหลวไม่ใช <sup> yeah. ่อะตรงนี ort, right? so, um, ้รวมระหว่างเจ้าบ้านเนาะเออออนั้อ๋ออย่ใงนี้จะโบราณเนาะมะขอท่างเนื้อมันจะเป็นได้แบบเขกกินกระเผาเนาะจะต่างกับมะข่อบานเท่ามะข่อบานเท่าเอาไปกินสมแต่ว่ามะข่อท่งนี้เขากินกระเผนี้เนาะต่างกันบรรยากาศตลาดพี่น้อง สองหนึ่งน้ำถ่่มนอก็เป็นแถวนี้และอันนี้มันคัวคามน้ำหุงพี่นออันนี้เป็นน้ำางโอ้ยมันเล่หเต่ำๆลุ่มคัวนอนี่เป็นน้ำหุงเป็นแม่ละเงไหนนออออันนี้เขาจะเวลาเขาจะเห็นปุ่นซ่าเขาจะเห็นที่นี่อ๋อเบื่อหน่ะนอเวลาเขาจะเห็นปุ่นซ่าเออกะซ้อมปลวพาน้ำถั่มง่าย ส่วงบุญสางเนาะบุญสางมันเดินได้เกาะเดินสองเดินสองเนาะเออจะมีสางน่ะอยู่เบื่อนะสังก็รู้หนึ่งเดะยังหลอกบอกหรือว่าอันขี่ผ่านก็ได้เพราะว่ามันยังเสาะอยู่เวลมีพลังงานยายังไม่ตื่เนาะถ้าไม่หนีบอกเวลาเขาจะแสดงสร้างเขาจะมาแสดงนี่นี่แล้วเียมื่อนี้เขาจะขายขายของเนาะเบื่อมีเขาจะจะขายของ เออเออเอเดือนสองเดือนสามเดือนสี่กาเกแต่นี้เป็นมองลินเนาะพี่น้องน้อยยามแรกเขาจะมาลินอยู่น้ำหุงหนามแหงแหงวาเนาะก็จะเป็นมองเขาจะมานั่งลินยามยามแรกๆผู้ใดนี่ฮะกระตืนต่เสากระซิมี่เขาจะคล้ายเป็นแบบอาหารตามนี่เป็นห้องอาหารเป็นมองถนนคนเดินแหละว่าสันเนี่ยเติบเนาะนี่มันมองเที่ยวบ้านเขา ป็นน้ำหุงขาเจ้าก็เอาตูบมาตั้งอยู่กลางน้ำเนาะเลี้ยวไปผุ่นก็จะเห็นขวัขวขัวขามน้ำหุงพี่นอ้องเส้งสวงน้ำถั่วมนี่มันอยู่นี่และถ่วมก็จะยังเห็นอยู่หอยหอยน้ำถั่วเนาะว่ะสามซำได้เดี๋ยวเขาอนุ้อหยาโลคไปไทายหูกันเด้อค่ะหนึ่งบรรยากาศวิวนี่เนี่ยไปแมมพี่นอ้องคลา,ายน้ำสอ่งอยู่่างเวียงเนาะโอ้ยขาดแฉะน้ำไรแห้งอยู่ใด เดี๋ยวจะเป็นตูเขาจะนางหลินเนาะสังนีดั้นีุายดอาพามาเบิร์อนุสวรลีนาคขบนินลนามแควงสยามบุรีพี่น้องนี่จะเป็นวิววิวเมืองพี่น้องวิ่งหานแท้ปลาดู งาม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 เนาะอันนี้ก็แม็นเซียบุรีเนาะได้มาหอดแล้วพี่น้องได้เซกอ,อินแขรงเซียบุรีแล้วดอกฟางทางมันคือบโบดแดงเฮ้ยอยู่นี่มันคือเป็นสีสมเอออ่าแล้วก็นี่แม็นอนุนสาวรีย์นะพี่น้องเนาะกาดได้มาหอดมานเธออะไรพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะของต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องนอนนี่ก็คือแคนซีายาบ,บุรีเดี๋ยวมาหล่อมาเช็คอินแล้วเพิ่งพาไปเบิร์สวนสางเพิ่งพามาเบิร์สวนสาธารณะสวนอนุสาวารีย์นี่นอนแล้วก็พาไปเบิร์ตลาดว่าสั้นเดี๋ยวจะของขอตัวลาไปก่อนเจอก็ไม่คลิปหน้าพี่น้องกับบรรยากาศง,งามๆตัวเมืองสยียาบุรีอยู่ในนี้เราขึ้นมาถึองอนุสาวารีย์นอนเส,ส้นทางผนก็ตรงดิงไปหอยผมเลยเจอก็ไม่คลิปหน้าพี่น้องว่าจะของไปไซอีกไปจังหวัดใดไปแขนงใดต้องติดตามเนาะบ๊ายบาย